สวัสดีครับอยู่กับผม Best Channel แล้วผมก็สำหรับวันนี้นะผมไม่ได้มาเล่นรถถังอะไรนะก็ มีคนดูส่วนใหญ่ถามมาว่าเรื่องการวัดระยะเขาวัดกันยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนนะวิธีการวัดระยะนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าปุ่มต่างๆที่ผมใช้ในตอนนี้นะผม เริ่มแรกนะครับคุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไอ้กล้องแบบเนี้ย มันคือปุ่มอะไรนะครับมันคืออะไรมันชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกว่ามันคืออะไร เริ่มที่ปุ่มแรกนะครับผม กล้องนะครับผมในการส่องหารถถังศัตรูเนี่ย มันมีอยู่2แบบนะผมจะมีแบบแรกที่เป็นกล้องแบบเนี้ยมันจะ หมุนได้เร็วกว่านะครับกับอีกแบบนึงจะเป็นกล้องของ Commander นะครับแต่แบบคันนี้จะไม่มีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูในอีกคันหนึ่งที่มีละกันนะ โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะพามาดูมุมกล้องของ Commander นะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถถัง G6 นะครับผม โอเคกล้อง Commander หน้าตาเป็นยังไงนะครับดูเลย นี่นะผมนี่คือหน้าตาของกล้อง Commander นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกับกล้องธรรมดานะเป็นยังไงอันนี้จะเป็นกล้องธรรมดานะครับ นี่กล้องธรรมดา เดี๋ยวจะสลับอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นกล้องของ Commander นะครับคุณจะสังเกตได้ว่าตัวของ Commander เนี่ยจะซูมได้ลึกกว่านะครับ มากกว่ากล้องธรรมดาเยอะเลย แต่สำหรับ G6 นะครับกล้อง Commander กับ Gunner นะระยะจะใกล้เคียงกันมากนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็นของ Gunner นะครับ เดี๋ยวลองเอา Commander มาเปรียบเทียบกับ Gunner นะครับ นี่ Commander นะ แล้วนี่ก็เป็น Gunner นะครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ นิดเดียวนะครับแทบไม่ต่างกันเลย ผมก็จะใช้ของ Gunner เป็นหลักนะครับ โอเคทางนี้เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของคุณอ่ะเราอยู่ใต้เนินหรือเปล่านะครับจำเป็นที่จะต้องยิงข้ามเนินไหมนะครับหรือแค่ต้องการ spot ศัตรูเฉยๆนะครับ แล้วก็ลองประยุกต์ใช้ดูได้นะครับเพราะมันเห็นกว้างกว่าเยอะเลยนะครับโอเคครับผมแล้วก็นั่นก็คือคลิปตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันเลยนะครับผม เริ่มที่ตัว กล้องก่อนนะครับผมมันจะชื่อว่า Binocular นะผมพิมพ์ตามผมได้เลยนะหรือจะ search เข้าไปข้างบนได้เลยนะครับผมพิมพ์ไป B I นะครับ แล้วคุณจะเจอคำว่า Binocular นะครับผมแล้วเราก็ตั้งค่าปุ่มที่เราถนัดได้เลยนะครับแต่ถ้า default ของเกมมันเนี่ยมันจะให้มาเป็นตัว B นะครับ แต่ผมจะถนัดเป็นตัว Q นะครับผมก็จะตั้งเป็นตัว Q ไว้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมจะเป็นของ Commander นะครับ ถ้าเป็น Commander ก็ตรงตัวแล้วผม COM นะครับ Commander Sight นะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่จะเป็นกล้องของ Commander นะครับก็จะผมจะตั้งมาที่ตัว X นะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะใกล้มือครับ ก็ค่อนข้างจะถนัดนิดนึงนะ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้ ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อแบบเราจะยิงข้ามเนินนะครับในกรณีที่ว่า ไอ้มุมกล้องของ Gunner มัน มองข้ามไม่ได้นะครับมองข้ามแบบพวกเนินอะไรพวกนี้มันมองข้ามไม่ได้เราก็จะใช้กล้องของ Commander แทนนะครับถ้ารถถังคันนั้นมีนะ แต่ถ้าเราจะใช้กล้อง Commander นะครับผมเราจะต้องใช้ร่วมกับ Commander Fire Control นะครับผมเพื่อที่จะสั่งยิงนะครับ เพราะบางทีการกดเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราคลิกซ้ายอ่ะมันไม่ยิงให้นะครับ เราต้องตั้งค่าให้มันยิงให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นคลิกซ้ายปกติเลย ก็ยิงเหมือนยิงธรรมดาเลยครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการวัดระยะนะครับผม สมมุติว่าผมจะยิงรถถังคันนั้นน่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่นะครับผมก็กดวัดระยะนะครับ แล้วเราก็รอประมวลผลสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าระยะออกมานะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับจะอยู่ที่ 250 นะครับผมก็จะ ยิงไปที่ 250 นะครับผม แล้วก็หันขึ้นไปแล้วก็ยิงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบางทีนะครับผมเราวัดไปประมาณเนี้ย วัดไปไกลๆนะครับผมแล้วแบบว่า เราอยากล็อกเป้าไว้อะให้มันกระสุนเราไปตกที่ระยะ 600 ตลอดนะครับ เราทำยังไงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ผมก็จะเลื่อนป้อมปืนขึ้นไปนะครับผม คุณจะเห็นเลขทางซ้ายนะครับ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ 600 นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปเล็งอย่างอื่นรอแบบว่า กรณีที่แบบเป้าหมายเขาไปแคมป์แล้วอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอยู่แบบหลังบังเกอร์หลังหินอะไรประมาณนี้นะผม แล้วก็ ล็อกเป้าไว้ ล็อกป้อมปืนไว้นะครับ แล้วก็ไปดูอย่างอื่นรอมันโผล่มานะครับ แล้วบางทีแล้วก็พอมาแล้วปั๊บแล้วก็ยิงปิ้วไปประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยไอ้ปุ่มเนี้ยมัน อยู่ไหนพี่ ไอ้ระยะเนี่ยตั้งยังไง โอเค เราจะมาดูทีละอย่างนะครับ เริ่มที่การ วัดระยะก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ Control นะครับผม search เลยครับ RAN แล้วก็จะเจอ Range Finder นะครับผม แล้วเราก็ตั้งเป็นปุ่มที่เราต้องการได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะตั้งเป็นตัว R นะ เพราะมันจะใกล้กันดี ใกล้กับตัว binocular ที่ผมตั้งไว้ก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว Q นะครับ แล้วก็แบบเล็งปั๊บตั้งระยะได้เลย ต่อไปนะผมเราก็จะเป็นหัวข้อของการล็อกป้อมปืนนะผม แบบว่าตั้งระยะป้อมปืนนะแบบ 300 400 600นะผมตามระยะทางซ้ายนะครับ ตั้งยังไงนะ มาดูเลย ไปที่ Control นะผม แล้วเราก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ เลื่อนลงไปเลย โอเค แล้วเราก็เจอว่า Side Detection Control นะผม แล้วก็ดับเบิลคลิกแถวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เจอกับตัวแรกนะผม ตัวแรกจะเป็นตัวที่ทำให้ ตัวป้อมปืนนะผมหันเลื่อนขึ้นไปนะครับผม ตัวที่2ก็จะเป็นตรงข้ามกันก็คือมันจะเลื่อนลงนะครับ ผมตั้งเป็น เมาส์ผมมันเป็นเมาส์ไงเขาเรียกว่ามันเป็นเมาส์ที่มันแบบมี key ที่เมาส์นะผมก็จะใช้ key ตรงนั้นเอาแทน front forward แล้วก็ back forward นะผมใช้ปุ่มตรงนั้นตั้งได้นะครับ ถ้าเราถนัดนะ แต่ถ้าไม่ถนัดก็ตั้งปุ่มที่เราชอบได้เลยนะครับ จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เราต้องทำงานร่วมกับตัว reset นะครับผม เพื่อจะ reset ค่ากลับมาเป็นค่าศูนย์นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมจะได้ไม่ต้องกดเลื่อนลงเงี้ยจนมาถึงศูนย์มันช้าไปนะครับ เรากด reset เลยจะเร็วกว่านะครับ โอเคต่อไปนะครับผม แล้วถ้าสมมุติว่าพี่มันเลื่อนขึ้นไปอ่ะ แต่ว่ามันช้า เราจะไปปรับตรงไหนได้นะครับ เราก็จะมาที่นี่เลยครับผม Relative Control นะครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นได้นะครับ ยิ่งเลื่อนขึ้นเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสัก 40% แล้วกันนะผมให้มันเห็นภาพนะโอเคแล้วผมก็มาลองกดดูเดี๋ยวผม reset ก่อน0นะครับ แล้วทีนี้ผมจะเลื่อนขึ้นนะครับคุณจะเห็นว่าเป้ามันไปเร็วมากเลยครับแป๊บเดียวซัดไปเกือบ6กิโลแล้ว มันจะเร็วมากนะครับ บางทีมันเยอะไปนะครับแล้วก็ไปเลือกค่าที่มันพอดีพอดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าที่ผมตั้งไว้นะผมจะตั้งไว้ประมาณ10แล้วมั้ง สัก 10% นะครับกำลังดี สำหรับพวกไอ้ปืนที่แบบเป้า ระยะถี่ๆแบบนี้นะผม 10% นี่คือกำลังดีเลยแต่ถ้าเราไปเจอพวกไอ้ ป้อมปืน150มิลยุคแรกๆนะครับผมเป้ามันจะค่อนข้างห่างเลยครับ ห่างมากนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องไปปรับอีกทีนึงนะครับแต่สำหรับผมจะใช้10ก็กำลังดีละแต่เดี๋ยวผมก็เลื่อนส่วนต่างเอานะแบบประมาณนี้ จบไปแล้วครับสำหรับวิธีการตั้งกล้องนะครับผมหัวข้อถัดไปนะครับผมจะเป็นเรื่องของ การเลือกปืนที่จะยิงนะครับสมมติละคันนี้ มีปืนอยู่กี่ลำกล้องครับผม มีทาง ซ้ายนะครับ76มิล1กระบอกแล้วก็มีทางขวา37มิลอีก1กระบอก แล้วก็ปืนกลนะครับบางทีนะครับเราใช้ยิงฮอเนี่ย พวกยิงพวกยานพาหนะทางอากาศเนี่ยครับผมบางทีเราก็ไม่อยากจะหันป้อมไปอ่ะบางทีเราจะอยากจะหันไปแค่ปืนกลอ่ะใช่ไหมแต่ปืนกลอย่างเงี้ยแต่ป้อมมันหันไปด้วยนะครับทำยังไงนะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้หันไปแค่ปืนกลอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะ สมมติว่าผมกดเปลี่ยนบทปั๊บตอนนี้ผมเลื่อนได้ปืนกลอย่างเดียวนะครับ ตัวป้อมผมจะไม่หมุนตามนะจะหมุนตามแค่ปืนกลนะครับ รวมถึง เราจะได้ size ของปืนกลด้วยนะครับผมนี่ เป็นการวัดระยะนะครับ แล้วก็กดยิงได้เลย กระสุนก็จะตกตามระยะที่ตัวปืนมันถูกตั้งไว้นะ โอเคแล้วทีนี้ปืนหลักเราอ่ะสมมติว่าในคันนี้มันมี2ลำกล้องใช่ไหม บางกรณีอ่ะเราอยากยิงแค่กระบอกสำรองกระบอกเดียวหรือคือกระบอกที่เป็นตัว37มิลนะครับ เราไม่ได้อยากยิงตัว76อ่ะ ทำไงพี่เพราะว่าเรากดคลิกซ้ายไปปั๊บมันจะยิง2ลูกใช่ไหมแบบนี้ครับผม แบบนี้นะครับแต่บางทีอ่ะ เราแค่อยากจะยิงแค่ลูกเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ สมมติว่าผมจะยิงตัวกระบอก37มิลนะครับยิงไป นะครับแต่ตัวป้อมหลักผมจะยังไม่ได้ถูกยิงไปนะครับ ถ้าผมจะยิงป้อมหลักผมก็กดยิงปุ้ม ตัวป้อมสำรองก็จะไม่ถูกยิงออกไปนะครับประมาณนี้ โอเคตัวอย่างเรียบร้อยแล้วเราไปดูเรื่องการตั้งค่าปุ่มเลยครับผมเรามาที่ Control นะครับ คุณจะเห็นคำว่า Fire from the main caliber นะครับนี่คือป้อมหลักของเรานะครับ อันนี้คือคลิกซ้ายปกตินะครับไอตัวที่เราต้องไปตั้งจริงๆอ่ะก็จะเป็นตัว Fire from secondary นะผมก็คือพวก ปืนสำรองต่างๆนะครับตัว37มิลหรือรถถังที่มีหลายลำกล้องนะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนไปใช้ไซส์ปืนของอันนั้นนะครับส่วนผมจะตั้งไปคลิกขวานะเพราะมันใกล้กันดีนะครับยิงกันง่าย ส่วนถ้าใครถนัดก็ไปเปลี่ยนปุ่มเป็นอย่างอื่นได้ ก็ส่วน Machine Gun นะครับเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เราจะเจอว่า select machine gun นะครับแล้วก็ตั้งตามปุ่มที่ถนัดได้เลย ของผมจะใช้ Alternate A นะครับเพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดปืนกลนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ทำให้ป้อมมันหมุนตามไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับว่าเราก็ต้องตั้งปุ่ม reset ไว้ด้วยนะครับในกรณีที่แบบว่า เราไปยิงศัตรูเนี่ยแล้วเรากดเลือกปืน machine gun ไว้เนี่ยคือชิปหายเลยนะครับ เราจะยิงไปแค่ปืนออกไปแค่ปืนกลนะครับมันยิงบางทีมันยิงเขาไม่ตายไง บางทีเราแค่อยากจะยิงปืนใหญ่แต่พอไปยิงจริงๆมันเป็นปืนกลนะครับเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีระบอกนะครับว่าปัจจุบันเราเลือกปืนอะไรไว้นะครับเราก็จะตั้งปุ่ม reset ไว้นะครับ ส่วน reset นะครับความหมายตรงตัวนะครับผม reset weapon selection นะครับ ก็คือ reset ปืนที่เราเลือกไว้กับเป็นปืนหลักทั้งหมดนะครับผม ผมจะตั้งไปที่เลข 1 กับ Control นะครับ เพื่อจะ reset ทุกอย่างนะครับกลับไปเป็นค่าปกติทั้งหมดนะครับโอเคส่วนคุณมีปุ่มอะไร คุณก็ลองตั้งค่าตามได้เลยนะครับผม ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำเบื้องต้นนะครับของรถถังนะครับ โดยปกติแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นพวกไอ เครื่องบินหรือเรืออะไรพวกนี้ผมก็จะไม่ค่อยมีความรู้ตรงนั้นสักเท่าไหร่นะครับบางทีผมเล่นรถถังเป็นหลักเลยก็เลยเอามาบอกต่อกันดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หรือคนที่ยังไม่รู้ นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการตั้งกล้องและการวัดระยะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะลงช่องในปีนี้แล้วนะครับ แล้วเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับผม แล้วเจอกัน